สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ วันนี้จะเป็นการแถลงผลการประชุมครม.ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ขอเริ่มต้นด้วยข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ท่านนายก ข้อแรกเลยท่านบอกว่าเนื่องในปีนี้เป็นปีมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจริญพระชนมพรรษา หกรอบเจ็ดสิบสองพรรษานะครับ ซึ่ง ก่อนหน้านี้รัฐบาลได้มีการขอความร่วมมือให้หน่วยราชการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติแล้วก็เชิญชวน ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม วันนี้ท่านนายกได้สั่งการเพิ่มเติมว่า จากนี้ไปทุกวันจันทร์นะครับ ขอให้ ข้าราชการทุกหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ แต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ ในทุกๆวันจันทร์ แล้วก็ได้ขอโอกาสให้ ขอความร่วมมือ จากภาคเอกชนองค์กรต่างๆรวมทั้งรัฐสภาและก็หน่วยงานความมั่นคง ให้ช่วยกันใส่เสื้อสีเหลือง สีเหลืองที่มีตราสัญลักษณ์ตราที่ท่านเห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับ ในทุกวัน ทุกวันจันทร์นะครับ ข้อที่สองเนี่ยท่านนายกบอกว่า จากการไปลงพื้นที่ ครั้งล่าสุดที่จังหวัดสระบุรีแล้วไปดูเรื่องของการ สูบน้ำเข้าไปเพื่อช่วยเหลือการทำนาปรังของกรมชลประทาน ปรากฏว่าท่านนายกได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวนาว่า ค่าใช้ค่าใช้จ่ายค่าไฟไฟฟ้าในการสูบน้ำปั๊มน้ำเข้าไปในที่นาเนี่ยมันแพงมาก ตกประมาณไร่ละห้าร้อยบาท ท่านนายกจึงได้มีดำริว่า ขอให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงพลังงานเนี่ยนะครับ ได้ไปบูรณารวมทั้งกระทรวงเกษตร ได้ไปบูรณาการร่วมกันในการที่จะ พัฒนาโครงการสูบน้ำด้วยพลังแสงอาทิตย์ นะครับเพื่อให้เกิดสำฤทธิ์ผลในเร็ววันหมายถึงนโยบายรัฐบาลจากนี้ไป จะพัฒนาระบบ พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อใช้กับการสูบน้ำเข้าที่นามันจะได้ประหยัดต้นทุนแต่ในระหว่างที่โครงการนี้ยังไม่สำเร็จผลเนี่ยนะครับ ยังไม่เสร็จก็ขอให้กระทรวงพลังงานได้ไปพิจารณา นะครับปรับลดค่าไฟฟ้าเป็นกรณีพิเศษให้กับชาวนาหมายถึงว่าค่าไฟฟ้าที่ใช้เพื่อปั๊มน้ำเข้าไปในที่นาอันนี้ให้พิจารณาปรับลดเป็นกรณีพิเศษ เรื่องถัดมาท่านนายกบอกว่าใน ช่วงตั้งแต่การประชุมครม.ที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงครั้งที่หกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปรากฏว่ามีวาระจรเสนอเข้ามาเยอะพอสมควร ท่านนายกจึงได้ให้นโยบายไปเลยว่าจากนี้ไปนับตั้งแต่การประชุมครั้งหน้า จะไม่อนุญาตให้มีวาระจร เพราะว่าวาระเข้าประชุมครม.สมควรจะต้องส่งมาก่อนและให้ทุก คณะรัฐมนตรีทุกท่านได้มีเวลาพิจารณาศึกษาอย่างดีเพราะนั้นนี่เป็นแนวนโยบาย เว้นไว้แต่จะเป็นกรณีที่มันจำเป็นจริงๆหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็ท่านนายกต้องเป็นคนอนุมัติด้วยตัวของท่านเองเพราะนั้นจากนี้ไปท่านจะไม่เห็นวาระจรแล้วนะครับท่านนายกไม่อนุมัตินะครับ เรื่องถัดมาเป็นเรื่องของการ เสนอเพื่อพิจารณานะครับ ก็คือเรื่องการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปี งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเสนอโดยคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะ โดยครม.วันนี้ อนุมัติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะเสนอมาดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง แผนการก่อหนี้ใหม่ ปรับเพิ่มขึ้นมา ห้าแสนหกหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท คือเพิ่มจากเดิมที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย กว่าล้านเนี่ยขึ้นมาเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน หรือคิดเป็นเพิ่มสุทธินะครับ ห้าแสนหกหมื่น กว่าล้าน ถัดมาก็คือแผนการบริหารหนี้เดิม ปรับเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งจุดหกสองหนึ่ง ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเป็น สองจุดศูนย์ศูนย์แปด ล้านล้านบาท โดยประมาณนะครับเท่ากับปรับเพิ่มขึ้นมา สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปดจุดห้าสอง ล้านบาท แล้วก็แผนการชำระหนี้ ปรับเพิ่มขึ้นมาจาก สามแสนเก้าหมื่น ห้าร้อยสามสิบแปดจุดหกสาม ล้านบาทเป็น สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบสามจุดเจ็ดศูนย์ ล้านบาทหรือปรับเพิ่ม เก้าพัน เจ็ดสิบห้า ล้าน บาทโดยประมาณนะครับทั้งนี้ การปรับเพิ่มทั้งหลายเนี่ยทั้งสาม สามสี่อย่างเนี่ย ที่ถูกเสนอมาเนี่ย มันเป็นไปตาม พูดง่ายมันมันสอดคล้องหรืออยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย หรือระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับโดยเฉพาะ กฎหมายที่ว่าด้วยพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในส่วนของหนี้สาธารณะต่อผลิตภัณฑ์มวลรวม ในประเทศเนี่ย จากกรอบคือมันต้องไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอปรับเพิ่มหนี้ตามที่ครม.อนุมัติวันนี้แล้วเนี่ยนะครับ สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ย จะ มีตัวเลขอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสองจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่ภายใต้กรอบนะครับสัดส่วนของหนี้ของรัฐบาลต่อประมาณการรายได้ประจำปีงบประมาณกรอบคือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศ ต่อหนี้สาธารณะทั้งหมด กำหนดกรอบไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ปีงบประมาณ หกสิบเจ็ด ตามที่ปรับครั้งนี้มันจะอยู่ที่แค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อรายได้การส่งออกสินค้าและบริการ กรอบจะต้องไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปีปีหกสิบเจ็ดงบประมาณนี้อยู่ที่ จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ภายใต้กรอบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากการอนุมัติแผนการก่อหนี้เพิ่มแผนการบริหารหนี้เดิมแล้วก็แผนการชำระหนี้แล้วครม.ยังอนุมัติเพิ่มเติม ในเรื่องที่คณะกรรมการนโยบายและกำกับ การบริหารหนี้สาธารณะเสนอเพิ่มก็คืออนุมัติให้บรรจุโครงการพัฒนาและโครงการและรายการเพิ่มเติม ในการปรับปรุงแผนแผนที่กำหนดอยู่ในปีงบ งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบหก โครงการ นะครับรวมทั้งอนุมัติให้การเคหะแห่งชาติซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจที่มีรายได้นะครับต่อภาระหนี้ของกิจการเนี่ยไม่เกินหนึ่ง คือพูดง่ายรายได้ต่ำกว่าหนี้นะครับอนุมัติให้สามารถกู้เงิน เพื่อมาใช้ในการบริหารกิจการได้แต่ทั้งนี้ต้องเป็นไปตาม แผนหรือคำแนะนำของคณะกรรมการนโยบายและการกำกับ การบริหารหนี้สาธารณะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ครม.มีมติอนุมัติการปรับปรุงแผนการบริหารหนี้สาธารณะประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งที่หนึ่งนะครับ ถัดไปก็ขอเชิญท่าน รองรัฐเกล้านะครับเชิญแถลง หัวข้อต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทุกคนที่ดูการถ่ายทอดสดอยู่นะคะ วันนี้มีสองเรื่องด้วยกันนะคะ ที่จะมาแถลง ในเรื่องแรกนะคะ ก็คือครม.มีมติอนุมัติหลักการ การร่างกฎกระทรวงยกเว้นค่าธรรมเนียมของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ มีรวมทั้งสิ้นสองฉบับด้วยกันนะคะ กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เสนอเนี่ยการร่างกฎกระทรวงอันนี้ขึ้นมามีสามวัตถุประสงค์ด้วยกัน วัตถุประสงค์แรกนะคะ ก็คือการลดภาระค่าใช้จ่าย และเป็นการลดต้นทุนของผู้ประกอบการที่ยื่นขอรับใบอนุญาตต่างๆ วัตถุประสงค์ที่สองนะคะ ก็คือการก่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็สามก็คือสร้างแรงจูงใจให้มีการยื่นขอใบอนุญาตและใบรับรองเพิ่มเติมมากขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยในรายละเอียดของสองกฎกระทรวงด้วยกันนะคะ ฉบับแรกชื่อกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและใบแทนใบอนุญาตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะคะ ก็อันนี้เป็นการอาศัยอำนาจตามความในมาตรา ห้าสิบแปด นะคะ แห่งพระราชบัญญัติมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง โดยได้กำหนดค่าธรรมเนียมใบอนุญาตและใบแทนอนุญาตรวมทั้งสิ้น หก รายการนะคะ ซึ่งจะมีการขอปรับ ขอยกเว้นนะคะ ค่าธรรมเนียมของทั้ง หก รายการเลย ได้แก่อันแรกนะคะ ใบอนุญาตแสดงเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือตรามอกนะคะ สอง คือใบอนุญาตทำผลิตภัณฑ์ สาม ใบอนุญาตนำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมเข้ามาเพื่อจำหน่าย สี่ คือคำขอย้ายสถานที่ ห้า คำขอโอนใบอนุญาตและใบแทนใบอนุญาต แล้วก็หกนะคะ กรณีที่ใบอนุญาตหายหรือชำรุดเสียหายนะคะ ก็คือทั้งหกกรณีนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมใดๆนะคะ ส่วนกฎกระทรวงฉบับที่สองนะคะ ก็คือกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบการตรวจสอบและรับรอง ซึ่งเนี้ยออกโดยอาศัยอำนาจนะคะ ความในมาตราห้าแห่งพระราชบัญญัติการมาตรฐานแห่งชาติ พศสอง ห้าห้าหนึ่ง นะคะได้กำหนดค่าธรรมเนียมค่าขอรับใบรับรองค่าธรรมเนียมใบรับรองและค่าธรรมเนียมการต่ออายุใบรับรองที่ครอบคลุมเนี่ยจริงๆมีทั้งสิ้นถึงเก้ารายการด้วยกันแต่ในวันนี้นะคะทางอุตสาหกรรมเนี่ยได้นำเสนอการยกเว้นค่าธรรมเนียมสามรายการนะคะดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือคำขอรับใบรับรองมาตรฐานการตรวจสอบและรับรองสองคือตัวใบรับรองนะคะแล้วก็สามคือการต่ออายุใบรับรองทั้งนี้เนี่ยทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้จัดทำรายงานประมาณการนะคะการสูญเสียรายได้แล้วก็ประโยชน์ที่จะได้รับนะคะโดยรัฐเนี่ยจะเสียรายได้จากการยกเว้นค่าธรรมเนียมต่างๆเหล่านี้นะคะก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาทจากการยกเว้นค่าธรรมเนียมบางรายการสำหรับผู้ประกอบการ การตรวจสอบและรับรองนะคะก็จะเป็นอีก หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ค่ะแต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมว่ากลับไปที่วัตถุประสงค์นะคะสามวัตถุประสงค์ด้วยกันว่ามันจะเป็นทั้งการลดภาระค่าใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สร้างแรงจูงใจให้มีการขออนุญาตเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยทั้งนี้นะคะก็คือกฎกระทรวงสองฉบับนี้นะคะจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดค่ะ อันนี้เรื่องแรกเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องของพลังงานวันนี้ทางครม.ได้รับทราบนะคะการรายงานเปรียบเทียบประโยชน์ที่ได้รับการสูญเสียรายได้ที่เกิดขึ้นจริงนะคะกับประมาณการที่ได้จัดทำสำหรับโครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะอันนี้เป็นงานเป็นรายงานเปรียบเทียบนะคะที่ได้จัดทำมาตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด แห่งพรบวินัยการเงินการคลังพศสองห้าหกหนึ่งนะคะซึ่งทางพลังงานได้ดำเนินการนะคะมาตรการบรรเทาผลกระทบจากราคาเอ่อ แอล พี จี นะคะโครงการยกระดับความช่วยเหลือลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มแก่ผู้มีรายได้น้อยเนี่ยเอ่อให้ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้ากำหนดไว้นะคะจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนระยะเวลาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองห้าหกศูนย์ จนถึงมีนาคม สองห้าหกห้า ซึ่งต่อมานะคะทางพลังงานได้ให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้นอีกจำนวน ห้าสิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะด้วยราคานี้ก็ตั้งแต่เดือนเมษายน สองห้าหกห้า จนถึงมีนาคม สองห้าหกหก เลยนะคะซึ่งทางพลังงานเองได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายงบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นนะคะเพื่อดำเนินการตามโครงการเหล่านี้แล้วนะคะซึ่งการใช้จ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินและจำเป็นได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะจึงได้มีการทำรายงานเปรียบเทียบประโยชน์ที่ได้รับกับการสูญเสียมามีรายละเอียดตัวเลขดังต่อไปนี้นะคะงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองห้าหกหกนะคะได้รับจัดสรร งบประมาณมานะคะสามร้อยสองจุดห้า ล้านบาทได้มีการใช้ไปจริง สองร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหกเก้า ล้านบาทนะคะก็คงเหลืออยู่ เจ็ดสิบ สิบสี่จุดแปดหนึ่ง ล้านบาทนะคะ โดยที่ผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย ได้ที่ได้รับประโยชน์นะคะ จากโครงการนี้ก็ประมาณการได้ ห้าจุดห้า ล้านคนนะคะ ใช้จริง สี่จุดหนึ่งแปด ล้านคน ก็จะมีส่วนต่างประมาณ หนึ่งจุดสามสอง ล้านคนนะคะ ส่วนในปีถัดมางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองห้าหกหก นะคะ จากมติครม.ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกห้า นี้ ได้รับจัดสรรงบประมาณมาทั้งสิ้น สามร้อยเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งตัว สามร้อยเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนี้นะคะ เป็นการจัดสรรงบประมาณมาเนี่ย สองร้อยสามสิบสี่จุดสามสิบ ล้าน เอ่อ จุดสามศูนย์ ล้านบาทนะคะ แล้วก็เป็นการบวกเข้ากับงบประมาณที่คงเหลือจากรอบที่แล้วนะคะ ที่เหลืออยู่ เจ็ดสิบสี่จุดแปดหนึ่ง ล้านบาทเนี่ย พอเอามารวมกันก็เลยได้อยู่ที่ สามร้อยเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาทนะคะ อันนี้ใช้จริงไปที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหกสาม ล้านบาท คงเหลืออยู่ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาท โดยผู้ที่ได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ประมาณการไว้ที่ ห้าจุดหกสอง ล้านคน ใช้จริงก็ ห้าจุดสามห้า ล้านคน มีส่วนต่างเพียงแค่ ศูนย์จุดสองเจ็ด ล้านคนนะคะ รวมทั้งสิ้นแล้วนะคะ ก็คือเป็นการใช้งบประมาณนะคะ จากที่ได้รับจัดสรรมา ห้าร้อยสามสิบหกจุดแปดศูนย์ ล้านบาท ใช้จริง ห้าร้อยสิบเก้าจุดสามสอง ล้านบาท ก็มีคงเหลืออยู่ สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาทนะคะ ซึ่งก็ได้ส่งคืนจำนวนเงินทั้ง สิบเจ็ดจุดสี่แปด ล้านบาทนี้ให้แก่สำนักงบประมาณ สงปเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้นะคะ ขอเสริมว่า เอ่อ จากการดำเนินโครงการดังกล่าวเนี่ย ได้ค้นพบว่ามีร้านค้าก๊าซหุงต้มนะคะ กระทำผิดวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีการแลกส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคชนิดอื่น ซึ่งทางสำนักงานพลังงานจังหวัดที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง ณ ร้านหุง ณ ร้านก๊าซหุงต้มนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่นำมาแถลงให้ฟังนะคะ แล้วขอทิ้งท้ายนิดนึงว่าวันนี้วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ก็ขอแฮปปี้วาเลนไทน์ทุกคนด้วย ขอใช้โอกาสตรงนี้นะคะ กล่าวสั้นๆว่าก็ขอในวันแห่งความรักก็ขอให้คนไทยรักกันนะคะ ยังไงก็เอ่อสงวนจุดต่างนะคะ แล้วก็แสวงจุดร่วมนะคะ รักกันไว้ให้มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถัดไปเชิญเลยครับท่านรองเกณิกาครับ
ค่ะ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ และประชาชนที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ มีเรื่องของครม.นะคะ มีไฟเขียวนะคะ เอ่อ กฎหมายสองฉบับค่ะ เพื่อสภาพคล่องนะคะ ให้ผู้ประกอบธุรกิจที่ได้รับผลกระทบทางโควิด สิบเก้า นะคะ เอ่อ ได้แปลงสภาพกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์เป็นกองทรัสต์ค่ะ เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซึ่งที่ประชุมนะคะ มีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงนะคะ กำหนดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิ์ และนิติกรรมที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ และการเปลี่ยนแปลงสภาพกองทุนอสังหาริมทรัพย์เป็นกองเป็นกองทรัสต์นะคะ เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์พศค่ะ และร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนสิทธิ์ และนิติกรรมเกี่ยวกับอาคารชุดนะคะ สำหรับการแปลงสภาพกองทุนรวมนะคะ ซึ่งมีออกมาสองฉบับด้วยกันค่ะ ฉบับที่สำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะ ได้ตรวจพิจารณาแล้วนะคะ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้เสนอค่ะ เพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่ผู้ประกอบการ และลดภาระให้แก่ภาคธุรกิจ และสนับสนุนให้เกิดการลงทุนค่ะ เพื่อกระตุ้นฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ค่ะ การเสนอร่างกฎกระทรวงทั้งสองฉบับนะคะ เป็นการดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมค่ะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรื่องมาตรการทางภาษีและค่าธรรมเนียมเพื่อส่งเสริมการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ผ่านกองทรัสต์เพื่อการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่กระทรวงการคลังได้เสนอนะคะ ซึ่งสาระสำคัญของของร่างกระทรวงนี้นะคะ ในประเด็นนะคะก็คือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะ หมายความว่ากองทุนรวมเพื่อจัดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ โดยตรงตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ กำหนดค่าธรรมเนียมค่ะร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ของราคาประเมินทุนทรัพย์ หรือราคาทุนทรัพย์ที่เช่าหรือจำนอง แต่จำนวนค่าธรรมเนียมนะคะ อย่างสูงต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท กำหนดระยะเวลาค่ะ เฉพาะการจดทะเบียนที่ดำเนินการนับตั้งแต่วันวันที่กฎกระทรวงนี้มีผลบังคับใช้นะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่ง มาตรการดังกล่าวนะคะ คาดว่าจะทำให้องค์กรปกครองส่วนส่วนท้องถิ่นนะคะ สูญเสียรายได้ประมาณ สามพันเก้าสิบสอง ล้านบาทค่ะ ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำเนินการนะคะ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบค่ะ ก็เพื่อเป็นการกระตุ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะในลำดับข่าวที่สองนะคะ ก็เป็นเรื่องของการแต่งตั้งนะคะ ครม.นะคะ มีมติอนุมัตินะคะ เห็นชอบแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีค่ะ จำนวนสองท่านค่ะ หนึ่งนะคะ คือนายวันอยู่บำรุงนะคะ สองคือนายบุญจงวงไตรรัตน์ค่ะ ซึ่งให้แต่งตั้งเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะ และต่อมานะคะ เป็นเรื่องของการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่นๆในคณะกรรมการนะคะ มีด้วยกันถึงห้า ห้าคณะด้วยกันนะคะ ค่ะ หนึ่งนะคะ ก็คือให้แต่งตั้งประธานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ซึ่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะคะ โดยนายสุภวุฒิสายเชื้อนะคะ ให้เป็นประธานสภาค่ะ และท่านอื่นๆนะคะ ให้เป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ ได้แก่นายกงกิจหิรัญกิจนะคะ นายกฤษณะวจีไกรราชค่ะ คุณหญิงกัสมา วรวรรณ ณ อยุธยาค่ะ นายปิยมิตรศรีธราศรีทราค่ะ นายวิษณุอัฏฐ อัฏฐวานิชนะคะ นางสาวรัศลินนะคะ ชินโชติธีรนันท์ค่ะ นายสมปวินมันประเสริฐค่ะ นายสุพจน์ เตชะวรศิลสกุลค่ะ นายอารีชวลิตชีวินกุลนะคะ นายเอ็นนูซื่อสุวรรณค่ะ และต่อมานะคะ คณะกรรมการ ตามที่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เสนอแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการอื่นนะคะ ของกรรมการคณะ กรรมการเคหะแห่งชาตินะคะจำนวนสิบท่านด้วยกันค่ะ เนื่องจาก กรรมการอื่นนะคะ พ้นจากตำแหน่งค่ะ หนึ่งนะคะ พลเอกสุพจน์มารานิยมนะคะ เป็นประธานกรรมการค่ะ ส่วนกรรมการอื่นๆนะคะ เดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะคะ ต่อมาค่ะ คณะคณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัติตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอค่ะ แต่งตั้งกรรมการนะคะ องค์การตลาดเพื่อ เพื่อเกษตรกรนะคะจำนวนเจ็ดท่านด้วยกันค่ะ มีจากผู้แทนสถาบันเกษตรกรจำนวนสองท่านนะคะ คือนางสรัญญาสุวรรณพรมนะคะ และพันตำรวจพันเชษฐ์อุ่นอนันต์ค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดรายชื่ออื่นๆนะคะ เดี๋ยวส่งตามให้นะคะ ต่อมานะคะเป็นครม.นะคะ มีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้นำเสนอนะคะ การแต่งตั้งคณะกรรมการองค์การสะพานปลาจำนวนเจ็ดท่านด้วยกันค่ะ ประธานกรรมการนะคะ คือนายสมเกียรติประจำวงค่ะ ส่วนรายชื่อกรรมการท่านอื่นๆนะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตส่งตามภายหลังค่ะ ต่อมานะคะ คณะรัฐมนตรีนะคะ มีมติอนุมัตินะคะสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลนะคะ องค์การมหาชนค่ะ ให้แต่งตั้งนะคะ ประธานกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ โดยประธานกรรมการนะคะ ได้แก่นายณปกรณ์นะคะ ธนสุวรรณเกษมค่ะ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิด้านอื่นๆนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งตามให้ภายหลังค่ะ
ขอบคุณครับ พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ ถ้าไม่มีผมจะขอถือโอกาสนี้ ชี้แจงเพิ่มเติมนิดหนึ่งเกี่ยวกับกระแสข่าวก่อนหน้านี้วันสองวันที่ผ่านมา ที่เกี่ยวกับร่างกฎกระทรวง นะครับกฎกระทรวงของกระทรวงสาธารณสุขที่ว่าด้วยการครอบครองยาเสพยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่เกี่ยวกับ มีคนเสนอข่าวในโลกโซเชียลว่าโอ้โห ร่างกฎกระทรวงอันนี้เปิดโอกาสให้มีการครอบครองยาบ้าไม่เกินห้าเม็ดถูกกฎหมายจะไม่โดนเล่นงานอะไรแล้วเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นแล้วก็ มีการเสนอความเห็นว่าร่างกฎกระทรวงนี้จะไม่ทำให้ยาบ้ามันระบาดหนักอีกเลย อันนี้ขอเรียนชี้แจงนะครับข้อเท็จจริงไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เป็นการเสนอข่าวที่คลาดเคลื่อนและทำให้คนเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง ข้อเท็จจริงก็คือว่า ก่อนหน้าที่จะมีร่างกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ย มันมีกฎระเบียบเดิมอยู่แล้วว่า ถ้าครอบครองยาบ้าไม่เกินสิบห้าเม็ด ไม่เกินสิบห้าเม็ดนะครับให้ถือว่าเป็นผู้เสพ เกินกว่าสิบห้าเม็ดจึงจะถือว่าเป็นผู้ค้า ร่างกฎกระทรวงเที่ยวนี้เนี่ยเข้มข้นขึ้น เข้มข้นเข้มงวดขึ้น สามเท่าคือลดจากสิบห้าเม็ดเหลือต้องไม่เกินห้าเม็ด ถ้าไม่เกินห้าเม็ดจึงจะถือว่าเป็นผู้เสพ นะครับเอ่อเกินกว่าห้าเม็ดให้ให้สันนิษฐานเอ่อให้ถือว่าเป็นผู้ค้านะครับ ไม่เกินห้าเม็ดในที่นี้ ร่างกฎกระทรวงบอกว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นเพียงแค่ผู้เสพ แต่ต้องประกอบด้วยข้อมูลแวดล้อมอย่างอื่นว่ามีพฤติกรรมอย่างอื่นไหมถ้ามีพฤติกรรมมีหลักฐานอย่างอื่นบ่งชี้ว่าไม่ได้แค่เสพแล้ว มีการค้าด้วยเนี่ยต่อให้ครอบครองแค่เม็ดเดียวก็จะถูกดำเนินคดี ส่วนคนที่ครอบครองต่ำกว่าไม่เกินห้าเม็ดแล้วก็ไม่มีหลักฐานว่าค้าเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นแค่ผู้เสพ แต่ผู้เสพในที่นี้ไม่ใช่ลอยชายได้นะครับเป็นผู้เสพซึ่งร่างกฎกระทรวงก็บังคับด้วยว่า ถ้าคุณโดนจับมีครอบครองห้าเม็ดสี่เม็ดสามเม็ดสองเม็ดหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับ ให้ถือว่าเป็นผู้เสพแล้วเนี่ยท่านจะต้องเข้ารับการบำบัด ถ้าไม่เข้ารับการบำบัดก็จะต้องถูกลงโทษ อาจจะไม่ผิดก็รู้สึกว่าจะต้องจำคุกหนึ่งปี นะครับเพราะนั้นมันมันมีกติกาอยู่ครอบครองต่ำกว่าห้าเม็ด ไม่เอาไม่เกินห้าเม็ดไม่ใช่ว่าไม่โดนอะไรเลยนะครับมีพฤติกรรมเข้าข่ายว่าค้าก็จะโดนโทษลงโทษว่าเป็นผู้ค้า มาไม่มีพฤติกรรมก็ต้องเข้ารับการบำบัดถ้าไม่เข้ารับการบำบัดก็จะต้องถูกลงโทษ ประการที่สอง เรื่องของ ทำไมถึงจะต้องมีกติกาว่าไม่เกินห้าเม็ดให้ถือเป็นผู้เสพ เพราะว่าถ้าหากว่ามีไม่มีกติกาแบบนี้นะครับพี่น้องสื่อมวลชน จากข้อมูลสถิติ ทั่วโลกรวมทั้งของประเทศไทย เราพบว่าคนที่เสพยาบ้าเนี่ยหรือยาเสพติดทั่วไป ถ้าเขาถูกจับดำเนินคดีแล้วต้องต้องโทษจำคุกเนี่ย วงจรชีวิตของเขาเนี่ย มันจะวนเข้าไปเจอกับ สภาพที่เอื้อให้เขาจะต้อง ออกจากที่คุมขังออกจากคุกมาแล้วจะเสพเสพ จะกลับหันกลับมาเสพต่อ เพราะว่าตัวเขามีมลทินซะแล้วสังคมไม่มีที่ยืนให้เขา ติดคุกไปแล้วนะครับไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่ได้ แล้วก็ไปรู้รู้จักกับวงจรคนค้าที่อยู่ในสถาน เรือนจำต่างๆ คนกลุ่มนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองพบว่า น้อยกว่าน้อยที่พ้นโทษออกมาแล้วจะเลิก จะเลิกจากการเสพ แต่ถ้าหากว่าเราเอาเขาไปบำบัด คนกลุ่มนี้มีโอกาสเพราะว่ายังไม่ถือว่ามีมลทินถูกไหมครับไม่ถือว่าเป็นนักโทษ เพราะฉะนั้นกลับมาสังคมมีที่ให้เขายืนให้เขายืน โอกาสที่เขาจะ กลับเนื้อกลับตัวและเลิกเสพเสพยาเสพติดเนี่ยมันมีสูงกว่ามาก มันมีประเทศที่ทำอย่างนี้มาแล้วและประสบความสำเร็จใช้แนวนี้ เช่นโปรตุเกสโมเดลตัวเลขชัดเจนนะครับว่าการที่ ครอบครองนิดเดียวแล้วเพิ่งเริ่มเสพหลงผิดเนี่ยถ้าไปลงโทษเขาเลยเนี่ย ชีวิตเขาจะวนอยู่ใน เรียกว่าวงจรของยาเสพติดไปแทบตลอดชีวิตดังนั้นมาตรการนี้ มันผ่านการคิด วิเคราะห์ ตกผลึกมาอย่างรอบคอบของกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ขอถือโอกาสนี้ชี้แจงทำความเข้าใจผ่านพี่น้องสื่อมวลชนไปยัง พี่น้องประชาชนทั่วประเทศด้วยครับวันนี้ก็ขอจบการแถลงข่าว การประชุมครม.ครั้งที่ เจ็ดทับสองห้าหกเจ็ด และเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ